สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online วันนี้ พาทุกคนมาพบกับรถไฮบริดน้องใหม่จากบ้าน MG นั่นก็คือ MG VS HEV คันนี้นี่เองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอรายละเอียดของตัวรถและราคากันไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้ หลังจากที่ได้ทดลองขับจากกรุงเทพไปอยุธยา ได้ข้อสรุปที่น่าสนใจกลายเป็นเรื่องที่คุณควรรู้ก่อนซื้อ MG VS HEV จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามกันครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกด้วยพละกำลังของรถแบบเต็มกำลังที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร ดูจะแรงเกินไปกับตัวถังแบบนี้ แม้ว่าจะเข้ามาช่วยให้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยดูกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น อัตราเร่งจัดจ้านมากขึ้น ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง แปดจุดสี่ วินาทีเท่านั้น เรื่องนี้สายซิ่งอาจจะถูกใจ แต่สำหรับรถคันนี้แล้วเหมาะกับการใช้งานแบบทั่วๆไปมากกว่า จุดนี้ผู้ขับต้องระวังและสร้างความคุ้นเคยกับรถให้ดี ตัวอย่างในเวลาที่ต้องการเร่งแซงแบบคิกดาวน์ แรงบิดจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้ตัวรถพุ่งทะยานแบบตะกุยสุดแรง แบบว่าจัดจ้านกันแบบถึงพริกถึงขิงมากกันเลย ฟังดูแล้ว ก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีนี่นา ทำไมต้องระวังกันด้วย นั่นส่งผลมาถึงข้อต่อไปนั่นเอง นั่นก็คืออัตราเร่งที่ดี จัดจ้าน แต่พวงมาลัยน่ะมันเบาไปหน่อย ช่วงล่างค่อนข้างนุ่มนวล ไม่ได้เป็นแบบสปอร์ต จุดนี้แม้ว่าจะปรับน้ำหนักพวงมาลัยเป็นแบบมั่นคงหรือว่าหนักที่สุดแล้ว เมื่อรถพุ่งทะยานด้วยความเร็วอาจจะทำให้ควบคุมรถได้ยาก โดยเฉพาะกับคนที่มีทักษะการขับที่ไม่สูงนัก รวมทั้งช่วงล่างที่เน้นนุ่มนวลเป็นหลัก ทำให้ขาดความสมดุลและความมั่นใจอยู่บ้างพอสมควรนั่นเอง เรื่องการใช้ความเร็วสูงต้องระวังให้ดี ขอย้ำว่ารถคันนี้เหมาะกับการใช้งานแบบทั่วไปจริงๆ โดยความเร็วที่เหมาะสมก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นช่วงการขับที่แฮปปี้สุดๆ ข้อถัดมารถคันนี้เนี่ยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยดีที่สุดจากค่าเฉลี่ยของการทดสอบในหลายๆคนจากนักทดสอบรวมๆกัน จะดีที่สุดอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และต่ำที่สุดก็จะอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่าอัตราเร่งนั้นนับว่าจัดจ้านมากที่สุดในกลุ่มแล้วล่ะ ต่อไปคือรถรุ่นนี้เนี่ยใช้ระบบเกียร์ไฟฟ้าแบบใหม่ พร้อมคันเกียร์แบบ Electric Shift ที่สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม รูปแบบ นั่นก็คือ Eco Comfort และ Sport ส่วนระบบไฮบริดก็ยังมาพร้อมด้วยระบบ Curve Mode ที่ตั้งค่าได้ สาม ระดับ ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ในขณะชะลอรถได้อีกด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้ สามารถส่งต่อระบบส่งกำลังได้อย่างรวดเร็วและราบเรียบจริงๆเลยครับ เกือบจะหมดแล้วแหละ ยังมีอีกนิดนะครับสำหรับเรื่องของ iSmart รุ่นนี้เนี่ย ใครที่ชอบฟังเพลง MG VS HEV เขาจัดให้ฟังเพลงฮิตจากทั่วโลกได้ผ่าน Music Application ของ JOOX ได้แล้วนะ และยังรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีกด้วย มากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับ ด้วยราคาที่ต่างกัน หกหมื่น บาท ระหว่างรุ่น D กับรุ่น X คำถามที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ ควรจะเลือกรุ่นไหนกันดี อธิบายอย่างนี้ว่า ถ้ามองว่าอยากจะได้รุ่น D ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่สิ่งที่จะได้เพิ่มเติมขึ้นมา สุดท้ายด้วยราคาที่ต่างกัน หกหมื่น บาท หลายคนอาจจะมีคำถามว่าจะเลือกรุ่น D หรือว่ารุ่น X ซึ่งเป็นตัวท็อปกันดี อธิบายอย่างนี้ว่าสิ่งจะได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ สีภายในแบบทูโทน อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ม่านถุงลมนิรภัย และกล้องมองภาพรอบทิศทาง แนะนำว่าแค่ผ่อนเพิ่มอีกนิดหน่อยจัดรุ่นท็อปไปเลย รับรองว่าคุ้มกว่าแน่นอน
ครับและทั้งหมดนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเป็นเจ้าของ MG VS HEV คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กันไว้ให้ดี แล้วเรามารอดูกันว่าในครั้งต่อไปเราจะนำรถรุ่นไหนมานำเสนอกันอีกครั้งนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับ MG VS HEV คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ เหมาะกับการใช้งานแบบทั่ว ๆ ไป แม้ว่าจะดูรูปทรงว่าเป็นสปอร์ตนะฮะ อัตราเร่งดียังไงก็ตาม ในการใช้งานที่เหมาะสมของเขา นั่นก็คือการใช้งานแบบใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับ อย่าไปหวดให้หนักมากนะครับ บางครั้งอาจจะเสี่ยงกับอันตรายได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Auto Update by Grand Prix Online วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ